สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเราจะออกผล ก็คลิปนี้ค่ะแอดก็ได้มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขเด่นเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะคะ หนุ่มขอนแก่นที่ เอฟ ซี ถามหากันมาเนาะแล้วก็มีของนาคาพยากรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมเนาะว่าแนวทางงวดนี้จะได้เลขอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะ หลักสิบล่าง แนวทางงวดนี้ของอาจารย์ให้เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขสี่นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะ มีตัวเลขแม่นๆไหม ก็ลองหามาเติมกันหน่อยนะคะ ยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เด่นล่างของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัวนะคะ เลขเจ็ดก็เข้าไปเนาะ สลากออกเจ็ดศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างของเจ้าสัวพันล้าน ให้เลขสอง เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ สองตัวตรงๆนะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม แนวทางงวดนี้ก็ให้เลข ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะคะตัวเน้นก็คือเน้นไปที่เลขเจ็ดเนาะ ก็ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ยังไงก็ใครชื่นชอบก็ตามได้ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณของสองตัวตรงๆด้วยจ้า ต่อมากันเลยค่ะ หนุ่มตาคลีของแท้นะคะ แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขสี่นะคะ ชุดฟันธงเลขสามตัวก็คือสี่เจ็ดเก้านะคะ เลขข้างล่างก็คือเป็นเลขกลับนั่นเองเนาะ ส่วนชุดรองค่ะจะมีสองสี่หนึ่ง สี่เก้าแปด แล้วก็เก้าหนึ่งสี่นะคะ ระวังชุดเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งสี่ สี่สี่หนึ่ง สี่สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ ก็ลองดูค่ะของหนุ่มตาคลี ช่วงนี้ของเขาก็หลุดไปบ้างนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มตาคลีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหนุ่มขอนแก่นนะคะ ก็แนวทางงวดที่แล้วหลุดไปนะคะ แต่งวดวันที่หนึ่งธันวาก็เข้าไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้ว เจาะเลขบนค่ะ จะมี สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่สาม เจ็ดสี่ สี่แปด เจ็ดห้า สี่เก้า แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ระวังเบิ้ลก็คือ สี่สี่ ส่วนแนวทางเลขล่างค่ะ ตัวเจาะก็จะมี ห้าศูนย์ สองสี่ ห้าหนึ่ง สองแปด ห้าสอง สองเจ็ด ห้าสี่ สองเก้า แล้วก็เลขเบิ้ลคือ สองสอง นั่นเองเนาะ อันนี้เห็น เอฟ ซี ถามหากันมา แอดก็นำมาฝากกันแล้วนะคะ ยังไงที่ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนาคาพยากรณ์ อันนี้เป็นเลขตารางของเขานะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสอง เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเก้า เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขห้านะคะ เมื่อนำมาจับคู่ค่ะ เจาะเลขนะคะ ชุดสองตัวได้แก่เจ็ดสอง สองสาม สามหก หกหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าห้า เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมีเจ็ดหกห้า หกห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม แล้วก็สองสามเจ็ดเนาะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยสำหรับนาคาพยากรณ์ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ คนโคราชนะคะ เชฟต้น ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูเด่นบนกันก่อนเลยให้เลขหกนะคะ ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งหกแปด หนึ่งหกศูนย์ หนึ่ง หกห้า แล้วก็หนึ่งหกสาม สำหรับเจาะเลขสามตัวบนนะคะ ต่อมาค่ะ สองตัวเลขบนก็มีหกแปด หกศูนย์ หกห้า หกสาม ส่วนเลขเด่นล่างค่ะ ให้เลขแปด ตัวเจาะก็จะมีสองแปด ห้าแปด สองสาม แล้วก็ห้าสามด้วยกันเนาะ ก็ลองดูค่ะ ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยสำหรับเชฟต้นคนโคราชนะคะ ขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ใบเขียวทดลองสูตรใหม่ เจาะเลขสามตัวแนวทางงวดนี้ค่ะ กับสองคู่ชุด ก็คือแปดหกสอง แล้วก็แปดหกสามนะคะ สองตัวพิกัดบนค่ะ คือหกสอง แปดสอง หกสาม แล้วก็แปดสามนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สองตัวเลขล่างก็จะมีเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ก็ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ สำหรับแอดใบเขียวคนที่ชื่นชอบอยู่ก็ลองตามได้นะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากใบเขียวทดลองสูตรใหม่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของมะยมแดงนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ด เจาะเลขสองตัวก็จะมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดห้านะคะ เจาะเลขสามตัวก็คือห้าเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งด้วยกันเนาะ ก็ลองดูค่ะ เลขเจ็ดงวดนี้ก็มาแรงอยู่นะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะจะมาไหมเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากมะยมแดงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะคะ สิบเลขขายดีของเขา เรามาดูอันดับหนึ่งกันเลยค่ะ ได้แก่เลขหกสี่นะคะ รองลงมาก็จะมีหกสาม แปดเก้า ห้าแปด สองหนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าเก้า สองห้า หกห้า แปดศูนย์นะคะ ส่วนฝั่งขวาค่ะก็เป็นวันสำคัญต่างๆนะคะ ในส่วนของประเทศเรานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเลขดังจะออกหรือเปล่างวดส่งท้ายปีนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ได้เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะของแอดหนิงนะคะ ก็เรามาดูพิกัดบนกันก่อนเลย เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์กับเลขหก เจาะเลขสามตัวก็มีแปดหกหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่ แปดหกศูนย์ หกสามหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า แล้วก็แปดสามศูนย์นะคะ ต่อมาค่ะพิกัดเลขล่าง เลขเด่นของเขาให้เลขห้ากับเลขหก เจาะเลขสองตัวก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด หกสอง แล้วก็ห้าสองนะคะ ก็ของแม่หนิงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่หนิงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เด่นบนเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะให้เลขหนึ่ง เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ นำมาจับคู่ชุดค่ะจะได้หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเด่นบนเนาะ ต่อมาค่ะ ข้อมูลเด่นล่าง แนวทางงวดนี้ก็มีเลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ นำมาจับคู่ชุดค่ะ จะมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็แปดเก้านะคะ ก็ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ตามหาอยู่หรือเปล่าในส่วนของเลขเด่นนะคะ แต่เลขดับของเทพบันลือแอดก็ได้ลงไปแล้วเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดลงให้เนาะก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้วันที่หวยเราจะออกแล้วแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยกราบขอบพระคุณค่ะ